วันนี้ G สอง จะพามาดูที่ดิน พี แอล ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองเก้า ทำเลอยู่ที่หมู่ ห้า ตำบลศรีภิรมย์ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้เป็นวิวภูเขาติดถนนใหญ่ ที่ดินใกล้ชุมชน เดินทางสะดวก อยู่บนเส้นพิษณุโลกพญาแมน บรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการที่จะปลูกบ้านพักอาศัย จะทำสวนหรือจะค้าขายก็ได้ ถนนหมายเลข หนึ่งสองเจ็ดห้า พิษณุโลกพญาแมน ไม่ใช่เป็นที่ตาบอดนะ มีไฟฟ้าประปา ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีน้ำป่า จากชุมชนเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันเลย ห่างจากร้านค้าร้านอาหาร ห้าร้อย เมตร ห่างจากตัวอำเภอ หก กิโล ห่างจากตัวศาลากลาง สี่สิบสอง กิโล ห่างจากบขส สี่สิบ กิโล จากสถานีรถไฟพรหมพิราม หก กิโล สนามบินพิษณุโลก สี่สิบสาม กิโล จากอบต.ศรีภิรมย์ หกสิบห้า กิโล เนื้อที่รวม หนึ่งไร่หนึ่งงาน หกสิบสาม ตารางวา หน้ากว้าง ห้าสิบสี่ เมตร หลัง สามสิบสี่ เมตร ลึก หกสิบสี่ ขวา ห้าสิบ เมตร เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงเลขที่ หนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า พร้อมโอนได้ทันที โฉนดลอย ค่าโอนผู้ซื้อ ขายยกแปลง ห้าแสน บาทเท่านั้น ตกแล้วเฉลี่ยตารางวาละ แปดร้อยแปดสิบเก้า บาท สามารถผ่อนกับเจ้าของได้ ถ้าอยากจะผ่อนธนาคาร แนะนำให้เป็นธกสหรือสหกรณ์ ใครที่กำลังมองหาที่ดินวิวสวยราคาดีมีอนาคต รีบติดต่อมาดูที่จริงก่อนใครได้เลย แผนที่อยู่ใต้คลิปสามารถกดดูโลเคชั่น เข้าดูที่จริงได้ตลอดเวลา หรือจะสามารถติดต่อทางช่องทาง TikTok บ้านที่ดินราคาถูก ทาง ไลน์ แอส ไอ จี แลนด์ เฟซบุ๊กเพจที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง เว็บไซต์บ้านที่ดินราคาถูก ดอทคอม หรือจะโทรมาพูดคุยที่เบอร์ ศูนย์หกสองสามเก้าสี่หนึ่งหกเก้าแปด ศูนย์หกสองห้าสี่หนึ่งหกสองสองสี่ แล้วพบกันจ้า